ใช่ไงมันสูงอยู่ เจอเรนิโม่แล้วนะ
เดี๋ยวโมอะ นี่ถ่ายรูปบอกหรืออะไร
ถ่ายวิดีโอ
อ้าว อ้าว
ตอนนี้กำลังจะโดดแล้วนะครับ Goodbye my friend นี่ใครโดดอ่ะ
ก็ต้องมันแหละโดดก่อน
เดี๋ยว
เอายัง
หนึ่งสองสามไปเลยเด้อ ไม่ลึกเท่าไหร่ขาไม่ถึง ตรงเนี้ยตรงนั้นแหละครับ ตรงนั้นจะลึกสุด ถ้าดูจากลายนะ เช็ดเลนก่อน ว่ายต้านกระแสน้ำไว้ พร้อมแล้วถ่ายอยู่ครับ โคตรเย็น
โอ้ยขึ้นหัว
ตีขาไว้พี่มันจะได้ไม่ไหล
เฮียลงมาปุ๊บรองเท้าเป็นเบอร์เก้าเลย
ถ่ายอยู่
ไอ้ยา
น่าจะโอเคแหละ
เอ็ม เค
ที่ติดลุ้นอย่างเดียวคือน้ำติดกล้องหรือเปล่า ถ้าน้ำติดกล้องภาพก็มัวแค่นี้พยายามเช็ด เช็ดให้ตลอด
เอ็มเค
เช็ดให้ เช็ดให้ตลอด
ยืน ยา
ใจเย็นใจเย็นพี่ เดี๋ยวค่อยโยนลงมาทีเดียวดีกว่า
เดี๋ยวทีเดียว เอาเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงเช็ดเลนก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง พร้อมยัง
โดดมาดิ
ชูมือด้วยชูมือโดดแล้วชูมือด้วย
โดดแล้วชูมืออย่ากลัว
หนึ่งสอง
ซ้ำ
อึ๊บ เอาเลย
เฮ้ย
หนึ่งสองอึ๊บ
โทษโทษโทษ โดดเลยโดดเลย
โดด หนึ่งสองโดด
โดดโดด
โดด โดด
เป็นไง เป็นไงตกข้างบนหน่อย
น้ำมันไหลต้องตีขาตีขาต้านไปด้วย
เอาหนึ่ สองตุ้ม ตุ้มชูมือ
ชูมือชูมือด้วยนะ
ชูมือกันชูมือจะพร้อม ชูมือจะพร้อม
ฮุเล่
หนึ่งสองปึ๊บ อ้าว ยังแปะ
แปะ
เรียบร้อยโอเคอันนี้
ไม่ต้องบิว
ระวังรองเท้าปลิวหายนะ เธอจะว่ายไปทางนั้นว่ายมาทางนี้ว่ายมาทางนี้ว่ายมาทางนี้
พร้อมพร้อม ถ่ายวิดีโอไว้แล้วพร้อม หนึ่ง สองสาม
หมวกอ่ะ
โดดมา
ติดหิน
เอาไปตีกบไปก่อนแล้วนะ
โอ้ยเหนื่อยเลยกัน
แป๊บนึงอย่าเพิ่งโดดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอกล้องก่อนรอกล้องก่อน
น้ำลอยเข้าไป
อุ้ยหนาวอ่ะ
โอเคได้ครับ
ถ่ายแบบ หนีเพียง
อ๊บ
ถ่ายขึ้นไปสวยมากเลยนะ
หนึ่งอึ๊บ มา หนึ่งสองอึ๊บ
ไม่ร้อง
หัวหัวเจ๊จะโยนใส่หัวแล้วเจ็บ เย็ดแม่
ย้ายกรุงเทพด้วย รองเท้าข้างอ่ะ
อีกครั้งอยู่นะ
ถ่ายอยู่พี่โดดมาได้เลย
หนึ่งสอง
กระโดดตีลังกา somersault เทียบไป somersault เลย